สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะชวนทุกท่านมาดูพระสมเด็จหลังพระสีวลีนะครับ ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามกันนะครับ ก็อันนี้เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ผมสะสมไว้นะครับเนาะก็มีทั้งหมดหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเก้าองค์นะครับเนาะก็จะมีทั้งแบบที่เป็นพิมพ์เอวใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีที่เป็นพิมพ์เอวเล็กแบบนี้ด้วยนะครับ สมเด็จรุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับเนาะมีเอวใหญ่เอวเล็กนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ เอวเล็กๆก็จะเป็นรูปตัว วี แบบนี้นะครับเนาะองค์พระเป็นเอวรูปตัว วี เลยนะครับเนาะจากอกใหญ่ๆแล้วก็มาที่เอวเป็นรูปเล็กๆนะครับ ส่วนที่เป็นเอวใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีความหนานะครับ มีความล่ำนะครับสมเด็จพิมพ์นี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นพิมพ์ที่จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมาจากวัดราชนัดดานะครับวัดราชนัดดานะครับ ทีนี้ตามตามประวัติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยได้ไปร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ แล้วก็ได้นำพระบางส่วนนะครับ จากพิธีนั้นมาแจกจ่ายชาวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มีท่านก็ได้มาทำพิมพ์เองนะครับ ได้มาแกะพิมพ์เอง แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทำพระองค์นี้ขึ้นมาเองนะครับ โดยสร้างบล็อกขึ้นมาเอง แล้วก็กดพิมพ์ด้วยตนเองนะครับ อันนี้ก็ตามประวัตินะครับ แท้จริงอย่างไรเนี่ยก็อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ว่าจะหลวงพ่อกวยจะสร้างเองหรือว่าจะมาจากวัดราชนัดดานะครับ แต่ก็ผ่านการปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ นั้นก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยก็จะบอกว่าอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยกดพิมพ์ด้วยตนเองนะครับ ตามประวัตินะครับที่เขียนกันในเว็บต่างๆนะครับ ก็จะบอกว่าหลวงพ่อกวยค่อยๆบรรจงสร้างทีละองค์ทีละองค์ด้วยตนเองนะครับจะว่าอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับเนาะหรือว่าบางที่ก็จะบอกว่าอ้าวอันนี้เป็นพระสมเด็จที่มาจากวัดราชนัดดานะครับ ก็ตามนะครับเนาะบางท่านก็จะบอกว่ามาจากกรุบ้างแตกกรุบ้างนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้เนื่องจากว่าก็จะมีคราบกรุอยู่นะครับ ดูแล้วเนี่ยครับมีความเป็นกรุมีเศษฝุ่นผงต่างๆนะครับเนาะมีคราบปลวกอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ ทั้งหมดเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะผ่าน มือผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระสีวลีนะครับเนาะพระสีวลีในท่ายืนนะครับ ถือไม้เท้า คล้องลูกประคำนะครับแล้วก็แบกกลด สะพายย่ามสะพาย กาน้ำนะครับแล้วก็จะมีอักขระตรงนี้นะครับที่เขียนว่า นะ นะครับชาลีตินะครับเนาะก็จะเป็นคาถา มหาลาภนะครับของ พระสีวลีนะครับเนาะ องค์นี้ก็จะมีลักษณะของความเป็น พระกรุอยู่นะครับเนาะมี คราบดินคราบปลวกต่างๆนะครับ นะครับ ก็จุดที่ผมสังเกตเห็นนะครับ อ, องค์ที่เป็นเอวใหญ่กับเอวเล็กนะครับเนาะ ความแตกต่างกันนะ เอวใหญ่เอวเล็กเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับเนาะว่า มีความแตกต่างกันนะเอวเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นเอวใหญ่ๆนะครับ ส่วนข้อมือก็ก็จะมี กำไลนะครับก็เรียกว่ากำไลแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสะกด ด้วยตัวตัวรอเรือนะครับเรียกว่ากำไร นะครับ กำไรก็คือเพื่อให้มีความรู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกอะไร พ้องเสียงนะครับกับคำว่ากำไร ทำมาค้าขายมีกำไรนั่นเองนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือ อ่า ก็คือพระเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับว่ามีกำไรอยู่ที่ข้อมือนะครับอยู่ที่ข้อพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้า ด้านมือด้านซ้ายนะครับพระหัตถ์ซ้ายนะครับเนาะ ความแตกต่างก็อย่างที่บอกก็จะมีเอวเล็กเอวใหญ่นะครับเนาะ ซุ้มอะไรก็ค่อนข้างเหมือนกันนะครับมี ฐานนะครับเหมือนกันนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าจะมีความแตกต่างก็คือที่ผมสังเกตนะครับ ก็จะเป็นตรงพระเศียรนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนตุ่มพระโมลีตรงนี้เหมือนเป็นชฎานะครับ อของพระที่เป็นเอวเล็กนะครับ ลักษณะเหมือนจะเป็น ชฎาอยู่นะครับเนาะ ก็จะมี นะครับมีตรงพระ พระนราชหรือว่าหน้าผากนะครับก็จะมี เหมือนไรผมนะครับอยู่ตรงนี้หรือว่าอาจจะเป็นชฎานะครับ ส่วนองค์ที่เป็น เอวใหญ่นะครับ ก็จะมีความ เป็นเหมือนกับ ดอกบัวตูมนะครับนะเกศตูมนะครับ จะไม่มีลักษณะเป็นชฎาชัดเจนนะครับเนาะ ครับ องค์นี้องค์เล็กนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ นะครับแล้วก็ หูหรือว่าพระกันเนี่ย องค์เล็กเนี่ยจะเห็นว่า ชัดมากนะครับยาวๆนะครับเนาะ ส่วนองค์ที่เป็นเอวใหญ่เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นึงนะครับที่เป็นเอวใหญ่ ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเนาะนี่ครับ อืมเนี่ยครับไม่มีนะครับเนาะ ครับ ส่วนที่เป็นข้อมือเนี่ยก็จะมีกำไลเหมือนกันทั้งสององค์เลยนะครับทั้งสองพิมพ์นะครับนะ องค์นี้องค์นี้จะแก่น้ำมัน ตังอิ้วนิดหนึ่งนะครับแก่น้ำมันแล้วก็จะออกเป็นลักษณะเป็นขุยๆเหมือนตัวหนอนนะครับเนาะ จากการเก่าเก็บนะครับ ด้านหลังนี้ก็ยิ่งเห็นตัวหนอนชัดเจนนะครับ ก็แก่น้ำมันนิดหนึ่งนะครับองค์นี้ องค์นี้ผมเคยเอาทำคลิปแล้วคลิปหนึ่งนะครับองค์นี้แกะออกมาจากกรอบเงินของผมนะครับพอดีกรอบเงินเนี่ยสลักหลุดนะครับผมก็เลยเอามาแกะ แล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับในคลิปน่าจะเป็นคลิปแรกๆของผมนะครับ แกะแกะออกมานะครับตอนนั้นภาพยังเบลอๆอยู่เลยนะครับยังถ่ายภาพยังไม่ค่อยเป็นนะครับ น่าจะเป็นองค์นี้นะครับเนื่องจากว่า สังเกตได้จากมุม ตรงมุมนี้นะครับที่ที่บิ่นไปนะครับ ถ้าไปดูในช่องของผมที่เป็นคลิปแรกๆก็จะเห็นว่า คือองค์นี้นี่เองนะครับแต่กรอบผมจะไม่ได้เอาวางไว้ตรงไหนละนะครับ ครับ ส่วนองค์นี้ก็จะมีความมันอยู่นะครับความมันความหนึก เนื้อนุ่มนะครับด้านหลังก็จะ มีขุยๆเป็นน้ำมันตังอิ้วเหมือนกันนะครับ พิมพ์ก็ อาจจะมีแตกความแตกต่างกันไปนะครับนะบางทีก็จะมีความ เบี้ยวบ้างนะครับนะ ตามลักษณะของการกดพิมพ์นะครับ ด้วยมือนะครับ ครับอันนี้ก็ เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือ ประวัติเนี่ย อาจจะต้องลองไปดูตามช่องอื่นๆหรือว่าตามเว็บไซต์ตามเพจอื่นๆที่เขาพูดถึงกันนะครับนะว่าประวัติเป็นมายังไง นะครับแต่ว่าในทัศนะของผมเนี่ยไม่ว่าจะ ออกที่วัดราชนัดดา ก็ตามนะครับ หรือหลวงพ่อกวย สร้างเองก็ตามนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ ผ่านการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามแน่นอนนะครับอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ ยิ่งถ้า ทัศนะของท่านใดที่ถูกนะครับก็คือหลวงพ่อกวยสร้างเองอันนี้ก็จะยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผ่านการ กดพิมพ์ด้วยตัวท่านเองนะครับการแกะบล็อกด้วยตัวท่านเองแบบนี้ครับก็ยิ่งน่าจะทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์มาก ยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ครับ ก็ทั้งหมดนี้อันนี้ก็ที่ผมเก็บมานะครับก็จะมีเอวใหญ่อยู่ หนึ่งองค์สององค์นะครับสามองค์ด้วยกันนะครับนี่นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเอวเล็กนะครับ เอวเล็ก นะครับก็จะมีจริงๆแล้วเนี่ยจะมีเนื้อผง ใบลานด้วยนะครับก็จะเป็นสีดำๆนะครับ แต่ว่า ผมได้ออกจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วมีคนมาขอบูชาไปนะครับก็ เอาให้เขาแบ่งไปให้เขาบูชาไปเรียบร้อยนะครับองค์ดำๆก็เลย จะไม่ค่อยมีนะครับมีแต่องค์ที่เป็น เนื้อขาวเนื้อ เทาแบบนี้นะครับเนาะ อีกอันนึงก็คือที่เป็นเอวใหญ่นะครับ จะมีความบางกว่านะครับ สังเกตดู มีความบางกว่านะครับ ที่เป็นเอวเล็กก็จะหนากว่านะครับ ค่อนข้างหนากว่านะครับ นี่คือจุดที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ ถ้าบอกว่าผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อกวยนะครับ ขออภัยครับ ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อกวยอย่างนี้ครับ ก็จะยิ่ง ทำให้ มีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะครับเนาะ ถ้า ท่านไหนที่ อยากจะได้พระที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกที่ราคาไม่สูงมากนักเนี่ยนะครับ ก็ลองหาดู ตามแผงพระก็ยังพอมีอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็เอาพระ สมเด็จที่ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อกวย มาให้ทุกท่านได้ชมกัน ประมาณนี้นะครับเนาะก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องนะครับ แล้วก็ หวังว่า ท่านที่เข้ามาก็ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็จะมีความชื่นชอบนะครับเนาะก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะได้นำข้อมูล อะไรดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็จากไปด้วยพระสมเด็จศิวลีของหลวงพ่อกวย องค์นี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเนาะก็ขออาราธนา พระสมเด็จ แล้วก็พระศิวลี แล้วก็ บุญญาบารมีของหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ ปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครองทุกท่านนะครับ แล้วก็อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ร่ำรวยเฮงๆทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ